บ้านนั้นต้องขึ้นหลังคาไงวะ นี่แหละ ไปไหมไปไหมไปไหม
ทางปีนข้างหลังหรือเปล่า ได้ได้
เอา ทางเข้าไม่อยู่ไหนวะเนี่ย ทางเข้าแม่งแยกกันเลยวะนิว
จริงเหรอ
เออต้องไปฝั่งเนี้ย มีมีหน้าหน้าหน้า ด้านล่างเลย ข้างบน บนสุดบนสุด
อ่าฮะ เจ็บมาก
น็อกน็อกน็อก
เออ
รอดว่ะ
Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy U A V overhead.
இருப்பானுங்க. கொஞ்சம் அடி இடி தான் இருக்கும்.
มีมีคนพูดมีคนเปิดไมค์ให้มิว
อยู่ไหนวะนะ
ฟัง นั่นน่ะนะเห็นไหมเห็นไหม
นิวไม่ได้เปิดไอ้ไมค์ไว้ดิ
ஏவி முடிஞ்சிருக்கும்னு நினைக்கிறேன்.
ฟัง
ஆமா ஏவிடா. ஓ பின்னாடி வந்துட்டானுங்க நினைக்கிறேன் தெரிஞ்சு. சன்னு போட்டான்.
ล่าสุดอยู่ฝั่งนี้
சவுண்டு கேட்குது. என் சைடு தான், என் side.
มองกล้อง
ஆ okay okay, அவ்வளோதான் நான் பார்த்துக்கிறேன்.
டிராஃபி போட்டிருக்கேன்.
แม่งพูดอะไรไม่รู้
என் லெஃப்ட் சைடு
ภาษาอะไรกันไม่รู้ เสียงแม่งดังชิบหาย
டிராஃபிலாம் போட்டிருக்கேன். ம்
กูเปิดไมค์เกม
அடே ப்ரோ, ஆனால் என் பக்கத்து பில்டிங் தான் ப்ரோ. சவுண்டு கேட்டுச்சு. என்ன புதுசாக வரான் வரானா? Nice nice.
ใกล้ๆปะ
เหมือนยิงกันละพี่โดดนะ
อ่ะฮะมีมอเตอร์ใกล้ๆในแมป
เราขึ้นบ้านนี้ได้ไหมวะเนี่ยนี่นี่นี่รถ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 
อือฮึ
ไอ้พวกนั้นอยู่ในบ้านนี่แหละวันนั้นน่ะ
இங்கே இருந்தவனா என்ன?
นี่มีมอท่านะ
โอเคพี่ก็มี
மீடியம் பேக் இருந்தால் தான் கன் எக்ஸ்ட்ரா கன் ஸ்டோர் பண்ண முடியுமா, இல்லாட்டி லார்ஜா? ஆ ஓகே. ம் இருக்கு இருக்கு.
ถ้ามัน ขึ้น
வந்தாச்சு போங்க.
ขึ้นบันไดนี้พี่ยิงมันได้
อ่าเห็นตัววิ่งเหรอบ้านตัวหนึ่งไม่รู้ตี้ใหม่หรือตี้มัน
หน้าตี้มัน
இந்த மூணு மூணு பொசிஷனு
ยังเปิดไมค์คุยกันเลย
நான் விடலைன்னா தெரிச்சு போகலாம். டியர் கேஸ் இருக்குங்க.
เปิดเซฟเหรอ
டியர் கேஸ் மல்டிபிளேயரில் செம்மையாக யூஸ் ஆகுது.
ไม่น่า
நவர கூட முடியல.
พี่ระวังไอ้ไอ้ซาอิดนะมีซาอิดมี
ஆ அடிக்கிறான் ப்ரோ.
มอท่าลงปะ
ப்ளூ வீட்டில் இருந்து நினைக்கிறேன் தெரிஞ்சு.
ไม่ล้มไม่ ล้ม
ஆ வரான் வரான்.
ทำไมพี่ปีนไม่ได้วะ
มันปีนไม่ได้พี่มันเออ
குதிச்சிட்டானா காம்பவுண்ட் பின்னாடி.
ปิดหลังบ้านได้ไหม
நான் மட்டும் அடிக்கிறான் நல்லாரி.
ชั้นสองหมดเลย
ஓகே.
เดี๋ยวพี่หมอท่านะ
โอเค
Okay okay. Prison எனக்கு நம்ம வீட்டுக்கே போட்டிருக்கேன். அவன் வருவானா பார்ப்போம். வருவானா ஆகல, வருவானா ஆகல.
ชั้นสองเหมือนเดิม
ஸ்ட்ரைக்கு நீங்களா? ஓ எனிமிதா ப்ளூவா காட்டுது.
ลุงชั้นสองอยู่ไหนวะ
வந்துட்டானுங்க வந்துட்டானுங்க. வரானுங்க ப்ரோ.
ดาว
ஆ புடிச்சிட்டான்.
ดาวสอง
கரெக்டா போட்டான்.
โอ้ยของดีจัด มีชุบตัวเองนิว
Marking self-revive.
โอเค
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
อ่ะไอตัวนี้ก็มี percussion สองอัน Red mark ละติดแนวงั้นเหรอ
We've located high-value equipment in enemy containers.
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Move in and secure that equipment.
ไป ไปกันดีกว่า นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่าอย่าเปิดไมค์ในเกมไอเวน
<laughs>
อยากได้บายวะ
หรือเราต้องไปซ้ายวะพี่ เอ้ยช่างมัน
ช่างมัน ไม่เป็นไร เราเอาตังค์เพิ่มก็
ต้องการบายโอ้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 บนเขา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 
สวนไปดิเกาะเกือบแตก
Your team has entered the safe zone.
ถ้าน็อกน่าบอกเลยตายไอเวน
โอ้บ้านนี้ไม่มีมุม
You've opened a safe. Two more to go.
เออแมสซี่เกาะแตก เออเออซิกแซกซิกแซกซิกแซกเป็นแมสซี่อยู่ดู <laughs> ซิกคนวิ่งแบบวิ่งซ้ายขวาซิกแซก
สไนยิงมาจากไหนไม่รู้
สไนมาหรือเปล่า
ระวังนะหลัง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  ฝั่งเอ็น
หลังใช่ไหม
ดับเบิลยู
โอเคเออโดนแล้ว
เราใช้จังหวะนี้ไปบ้านต่อไปเลยว่ะ ไม่รู้ยิงจากไหนด้วย
You have one safe remaining. Get moving.
เจอว่ะ
ยิงพี่มาใช่ไหม
ได้ยินเสียงเจอละ
ตรงไหน โอเค
ข้างบนปั๊มโขบมันใหญ่อ่ะอ่าเราจะโดนไอตี้มาซี่ดักอะเนี่ยถ้าเรายังอยู่
เออเราต้องต้องโมฟแหละ
เขาใช่ไหมขึ้นยังไงประตูไหน มาดูหาทางขึ้นไม่เจอวะ
มันด้านนอก มันเป็นด้านนอก
ต้องขึ้นไปชั้นบนสุดเลย
ตีเมสซี่ดักอยู่
จริงเหรอ
อ่า
อ๋อไหนวะโอ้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 
Gas is closing. Get to the new safe zone.
เราต้องไปซ้ายไหมเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอ
เออไปซ้ายไปซ้าย
ระวังอีตี้สไนยิงหลังวิ่งเข้าโซนมาแล้ว
น่าต้องวิ่งชิดเข่าขวา ที่ซ้ายยิงไม่ค่อยเท่าไหร่พี่ว่าไม่น่ากลัว ที่ขวาใกล้กว่า ตรงนี้น่ากลัวป่ะ
ใช่
ตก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 เข้าบ้านนี้ป่ะสักบ้านหนึ่งอะ
แมซี่มันตามมา เออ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 หนูเห็นบันไดบั๊ก
นั่นน่ะ
ข้างบนมิตี้
โอเคไอตี้เมสซี่ป่ะ
ตรงที่ปิงเลยนะ อ่า ตรงนั้นมีคน กำลังเข้าวงน่าจะไอตี้สไนป์
ไม่มีหลังบ้านเนี่ย นั่นน่ะบนบ้านเห็นไหม
อ่า มุมนิวไม่เห็นว่ะ
นี่นี่ หลังแทงน้ำนี่เข้ามาในบ้านก็ได้ในบ้านเห็น
นะอยู่อีกบ้านนึงละ
ไม่มีสไนวะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
พี่ยิงอันนี้กัน แม่งโดดหนีไปละ
ข้างบนหัวเรามีตี้หนึ่งนะ แบบเล็งไว้เลยอะ
โอเค
แมสซี่อยู่ข้างล่าง
โอเค
บ้านนี้ โอ๊ะโอ๊ะ
ระวังระวัง
โดนอีกตัวยิง
เมสซี่วิ่งเมสซี่วิ่ง
เกาะ
เมสซี่ล้ม เพื่อนอยู่นี่
อือฮึ เอ้าทำไมยิงเพื่อนมันไม่โดนวะ ยิงติดเลย
เออ ติดอะไรวะตายละ
โอเค ที่ข้างบนมีนะ
เดี๋ยวพี่ใช้ munition box ก่อน
โอ้ วงอย่างไกล
เราน่าจะอ้อมได้
Hostile U A V in the area.
ยู
เนี่ยลองอ้อมเนี่ย
โอเค
ไป
โอ๊ะ ขาหัก
Contract failed. Time's expired. Gas is inbound.
ลงจัด
Advise you move to the safe zone now.
ทาง นิววิ่งผิดทาง นิววิ่งผิดทาง ชีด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 
คัตเตอร์ไมล์ หลังหลังหลังมา
เหลือตัวเดียว
พี่ปั๊มแป๊บ
อ่ะฮะ
โดนตัวตัวตะเกีย คัตเตอร์ไม้พังแล้ว
อ่าใช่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 
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ไม่น่าปลอดภัยว่ะด้วย
ล่าสุดเห็นมีตรงนี้ใช่ใช่ใช่อยู่ลงเล่นบ้านข้างล่างนะ
ยิงกันอยู่
มายิงกันอยู่ปะ
ใช่ พี่หาไม่เจอว่ะ
อ่ามีบ้านนี้ตีหนึ่ง
ไปบ้านเดียวเดี๋ยว
บ้านสองชั้นอะมีข้างบนชั้นสองอยู่ตัวหนึ่งเมสซี่เปิดประตูมาดูเมื่อกี้
Head to the safe zone now.
มีตรงไหนเราเล่นได้บ้างวะเนี่ย
ไม่รู้หนอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะมีข้างล่างตรงนี้ตัวหนึ่ง
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ตรงนี้ตัว
จัดการเลย พี่ยิงไม่ได้
เกาะแตกไป
Only ten are left.
โอ้ยยุงกัดเท้า
นี่ไงเมสซี่
อือฮึ
You've got gas moving in.
ไหนว่า
ด้านล่างยิงพี่มา
Advise you move to the safe zone now.
ด้านล่างยิงมานะซ้ายล่างนี่นี่
เมสซี่อยู่นี่เกาะแตกไปแล้วตัวผู้หญิงตามหลังโอ๊ะนาวแอร์สเปซทูคาวกดใช้ไม่ได้
ด้านล่างน็อก นั่นนั่นนั่น เออเอาว่ะ
เออ
มุมแม่งอย่างดี
โอ้
ไอตัวด้านล่างนี่เอาสไนสอยพี่ <laughs> กาดไปเลยเจ็ดสิบห้านัดปุ๊บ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 
มันกะว่ายิงล้มแน่ๆไง
มันก็หลบ
แล้วมันไม่ล้มไงประเด็น
เออ เสียใจด้วย ภาคนี้มัน one shot หัวไม่ได้นะ
ที่มา ล่าไม่ได้ยิงสักนัด
เฮ้ย
เออ marksman ว่ะ
เอาว่ะ marksman ได้ไงวะ
ได้แล้ววะ
มันต้องเป็นนิวดิ
สกาเวนเจอร์
<laughs> มันต้องเป็นนิวไม่ใช่
พวกวิ่งเก็บของ
เออ ชนะรอบสองแล้วว่ะ นิวชนะรอบแรกไป
รอบแรก
<laughs> เกมเปิดมันกี่เดือน <laughs> เพิ่งชนะกันรอบสองรอบ
ไปนอนได้ เข้มแล้วนอนได้ห้าทุ่มครึ่งพอดี
ยังเข้มเลยว่ะ ตานี้ยังเข้ม
ตึงสุดจัด
อืม
ยุงกัดเท้าเลย
กี่คิววะทำไมมันไม่บอกวะฮะ Open Scoreboard แปดคิวเอง โห ตาโน้นแม่งยังโฉดกว่าอีก